วิปริเยสะ4เป็นไฉน ความเข้าใจผิดด้วยอำนาจสัญญา ความเข้าใจผิดด้วยอำนาจจิต ความเข้าใจผิดด้วยอำนาจทิฏฐิ ในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ในสิ่งที่ไม่ใช่อัตตาตัวตนว่าเป็นอัตตาตัวตน ความเข้าใจผิดด้วยอำนาจสัญญา ความเข้าใจผิดด้วยอำนาจจิต ความเข้าใจผิดด้วยอำนาจทิฏฐิ ในสิ่งที่ไม่งามว่างาม เหล่านี้เรียกว่า วิปริเยสะสี่ อนริยโวหารสี่เป็นไฉน เมื่อไม่เห็นพูดว่าเห็น เมื่อไม่ได้ยินพูดว่าได้ยิน เมื่อไม่ทราบพูดว่าทราบ เมื่อไม่รู้แจ้งพูดว่ารู้แจ้ง เหล่านี้เรียกว่า อนริยโวหารสี่ อนริยโวหารสี่แม้อีกในหนึ่งเป็นไฉน เมื่อเห็นพูดว่าไม่เห็น เมื่อได้ยินพูดว่าไม่ได้ยิน เมื่อทราบพูดว่าไม่ทราบ เมื่อรู้แจ้งพูดว่าไม่รู้แจ้ง เหล่านี้เรียกว่า อนริยโวหารสี่